ปูนี่อีปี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 แซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายโบราณสมัยแต่ แต่เอ๋พี่น้อง มันไม่จับพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่พุ่นน่ะเสียงเครื่องล้างถ้วยล้างซ้ำนี่สักบัว เลือดสมันแตนเลย กบหนึ่งกบ หนึ่งกบแฟนคลับบอกว่ายายขอดูที่ล้างจานหน่อยว่าสันว่าเนี่ยล้างจานเครื่องซักผ้าให้ดูหน่อยว่าสันไม่เคยเห็นว่าสันว่าเปิดไปแล้วเป็นน้ำเพิ่นเห็นว่าล้างฉุบฉับฉุบฉับฉุบฉับน้ำร้อนนี่เพิ่นเปิดแล้วน้ำมันสิออกมาอืมบ่เพิ่นบ่ให้เปิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ล้างแล้วล้างเลยบ่เลยสมันแตนเลยชี้เท่านี้จากพี่น้องสุขุสู่คน มีแห้งทองยาวงิว แฟนคลับขอมา แฟนคลับขอมา มาตั้งแต่นั้นตันเลยมาเลยมาไม่ใช่หนึ่งหนึ่งกบอุ้ยเข่าเต็มกล้องคือเก่านี่น่ะ เข่าไหม เขาเหนียวได้หิมะเป็นกับเจ้าคนโอ้ยหนึ่งกบพี่น้องหนึ่งแล้วไม่ไม่หิมะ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 พี่น้องสุขุสู่คน เลือดจะไม่แตนคือเก่าน่ะนะเอาโบ้เลือดจะไม่แตนคนน่ะ เข่าไหมอายขึ้นหวน หวน พ่อใหญ่เล่นเสียงพ่อใหญ่เล่นเกมมั้งพ่อใหญ่ก็เล่นเกมอยู่หันน่ะอืมแล้วก็เล่นเกมได้กินได้กินกับเขายังพูดแล้วก็จามอีกละมาจามสุมือสุเว้นยังพูดกับเขาไหมฮัททือฮัททือฮัททือ โบ้เลยสมัยแต่เลยพี่น้อง ขอว่างก่อนขอว่างก่อนว่างเหนียวอืม นี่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 โอ้หอนหอน โอ้ยกบกบหัวขาดตัวนี้เห็นปะ โอ้ อืมอืมอืมไม่จ้าไม่จ้าไม่จ้า พี่น้องเอ้ย โอ้ยมึงมันมันปุ่นอ่ะ โอ้แม่จ๋าปุ่นมันขาด <laughs> มันขาดปุ่นอ่ะมึงมันมันโอ้โตกับมีทำเนาะ อืม แซ่บอืมอืมเดี๋ยว กบตัวใหญ่บักหลวง จำเป๊ะ อืม มันมัน มันขามันน่อง อืม ครับ มันกบไปหน่อย สนุกอยู่สนุกกินอืม อืม อ้าว ไปถอนต้นกระเทียมไปถอนต้นกระเทียมมา มันหนึ่งปะ อืม ต้นกระเทียม ปลูกกินต้นมันเนี่ยมันปลูกกินหัวมัน อยู่หน้าบ้านถอนมา ตั้งหลาย อืมแซ่บ ผู้ใจอยู่หัวมันแซ่บแซ่บนะไปหนึ่งมันเด้อต้นกระเทียมอ่ะ ปลูกกินใบนะ เขาสลีใบมันมากกันนะแต่ยังพูดถอนแบบว่า ถอนแบบ ทั้งรากทั้งอย่างมาถอนมาเมื่อได้สินะเนาะ แล้วปะเนี่ยจงไปได้สุมันแจ้งไปนั่นแจ้งไปปากไหม อืม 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 ข้อของห้องอืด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  ขากบ หักขาเขียดไปเขียดกันเดิมนะกบอ่ะ อืม เลิศ ไม่มันหนัง นี่มันสุกนะจำเป็ดโบย อืมโอ้มันนะ มันใหญ่ครับ อืมแซ่บ อืม กัน อืม แซ่บ อืมท้องห้องนี่เสียงปะ มันดีใจ ได้กินกบไง อืม เลิศ กินคนเดียวลูกผัวไม่เกี่ยวขึ้นมาหรอก เผ็ดน้ำจิ้มเผ็ด น้องการเห็นงาน น้องต้องให้ไปทำงานนะคะวันนี้วันศุกร์ หยุดกับวันเสาร์วันอาทิตย์ อืม เพิ่นไปเฮ็ดมื้อใดก็ได้ ไปเฮ็ดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้อืม เฮ็ดวันไหนก็ได้หยุดวันไหนก็ได้เพิ่นเป็นแบบว่าเป็นหัวหน้าอืม เป็นผู้จัดการไง ไปเฮ็ดวันไหนก็ได้ หยุดวันไหนก็ได้ จัดตารางเองอืม แต่ถ้ากันไปเฮ็ดวันเสาร์อาทิตย์ได้สองได้สองเท่าอืมได้สองเท่าได้สองแห้งไง อืมเลย อืม ก็สำคัญ แซ่บ ต้นกระเทียม เอามาหนึ่งนี่บ่เผ็ดเด้ แต่ว่าคันกินดิบๆสดๆเนี่ยเผ็ดเผ็ดอืม เอามาหนึ่งมันหวานต้นกระเทียมอ่ะมันคือจังแบบว่าคล้ายๆต้นหอมไหมอืมแต่ต้นหอมนี่นะเอามาหนึ่งมันสิหวานกว่าต้นกระเทียม แต่ว่าต้นกระเทียมนี่เวลามาหนึ่งบ่เผ็ดแต่ว่าคันเขากินสดนี่เผ็ดเผ็ด อืม อืม บ่มันมันอืม อืม ระวังกล้ามอืมอืม กล้างมันไหลนะอืม อืม อืม ลืมตอบคอมเมนต์แฟนคลับ แฟนคลับถามมายายใช้ลิปสติกอะไร ดูดยังไงก็ไม่ออก ทั้งดูดทั้งเลีย Maybelline New York โฆษณาให้เป็นก่อนเอ้ยจ้ะ แล้วคันมาตอบกับที่ว่ายิ่งอีกเนาะบ่จังไหนกับบ่ดี <laughs> เอาเข่าไปใส่หรอ อืมขมด เขามาจนลืมเบ้าเลยนั่นแต่ไหนกินข้าวไรบ่ไปถามว่ายายกินข้าวเยอะทำไมไม่อ้วนมีสูตรไหมสันมาสูตรนั่นละจ้าแล่นขึ้นแล่นลงเนี่ยทำความสะอาดบ้านออกกำลังกาย ตื่นมาเช้าก็ออกกำลังกายทำความสะอาดบ้าน ซักผ้ารีดผ้า เลือดสมัยแต่เลย ออกกำลังกายแล่นขึ้นแล่นลงมาทำความสะอาดบ้านบ่แล่นขึ้นกระไดแล้วก็มาเต้นปูนี่อีปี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 แซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายนี่นะมาเต้นเนี่ยบ่มันจึงบ่อ้วนไงอืมมันเลิศไงเออเลิศสมัยแต่ง นี่ตัวเดี๋ยวคือจะพูดเด้อ อืม แบบ อืม อืมบักเขีย อืม กระดูกสันหลัง กินได้หมด แคลเซียม เครื่องในมัน อืมแซ่บ ขาถ้วยมัน คนอีสานบอกขาถ้วยมัน อืม อืม ไปทำบอกว่าอุ้ยกินอย่างเงี้ยอายแทนน้องแตงไทยจัง น่าสงสารน้องแตงไทยกันก็สงสารเนี่ย ไปอายแทน น้องไทยว่าเลย บอกให้มุดติดตามแม่อีกแม่ขอกินไปจะแตกจะแตกกดติดตามแม่คนนี้เด้อ โอ้ยเขามาเบิ้ง เรื่องสมัยกันนะ ไม่ต้องสงสารดอกน้องไทยมีงานการทำดีดี ผู้จัดการ ร้านซูชิ สามสาขาอืม เพิ่นภูมิใจแม่เพิ่นที่อย่างจ้ะแม่เพิ่นแบบว่า สุดยอดไงเรื่องสมัยแต่งไง รับหมู่เพิ่นเพิ่นพาหมู่เพิ่นมาบ้าน แม่ก็ให้กะเพราให้หมู่เพิ่นกิน มากมัน เลิศ ช่วงนี้มาอะไร ช่วงนี้ล็อกดาวน์ หมู่ประมาบ้าน โดนแล้วล็อกดาวน์อืม ล็อกดาวน์ตลอดเลยเดี๋ยวก็ล็อกแล้วก็เปิดแล้วก็ล็อกแล้วก็เปิดนี่ ไปเยี่ยมกันหน้าบ้านก็ไม่ได้เด้ สั่งอ่ะ เวลาสั่งของสิยังผู้สั่งของ อืม ของมาส่งนี่ต้องให้เพิ่นวางไว้หน้าบ้าน ให้หมู่เพิ่นวางไว้หน้าบ้านเอา คุณตามีบอกว่าบ่ให้ออกไป รับเอา ให้เพิ่นเอาวางไว้หน้าบ้านแล้วเถอะ อืม ช่วงนี้โรคแพ้ระบาด สั่งของกับแฟนคลับ เอาวางไว้หน้าบ้านให้ยายได้ลูกหลานเถอะเนาะ พุ่งมันเห็นไหมเห็นไหมบ้าง จะพอจะไหมมันแซ่บเป็นยังไง กบ กบอาบน้ำในคลอง โอ้แม่จ๋าแม่จ๋า อืม แล้วทั้งไรหรอก ก็เลยนึกอืม กัง หัวมันนี่หัวหัวหัว มันแซ่บอืม อืมกัน ฝากติดตาม TikTok ด้วยเด้ออืม TikTok ยายชมพู่ ชื่อยายชมพู่แสงจันทร์นั่นแหละอืม ไปใส่กันนี้บ่พ้นยายชมพู่แสงจันทร์หรอก อืม มีอย่าง คนเขามาได้ โอ้ยเปิดเสร็จถึงพ่อตีห้านี่ท่านเอาอะไรกัน เอาคนดังเนาะสูอืม คนดังกันอืม เปิดเฟซไปพอแต่ยายชมพู่ ก็คนดังเนาะสู อืมอืม ก็ไปทั่วทีมน่ะ อืม เลิศ เขาก็มาดังสิเห็นติบ่ อืม อืม เลิศ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ เข้าก่อนอืม